สวัสดีครับ ภารกิจหลักของ CCI Thailand ก็คือการเตรียมความพร้อมให้กับผู้นำศิษยาภิบาลคริสตจักรในการอบรมที่ครอบคลุม เพื่อการรับใช้การทำงานที่มีประสิทธิภาพ อยากจะขอเชิญพี่น้องที่สนใจ ในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในชุดวิชาที่ 7 ท่านรู้ไหมครับว่าความหมายของคริสตจักรที่แท้จริงคืออะไร และท่านรู้ไหมครับว่าท่านมีหน้าที่อะไรในคริสตจักร คือเรื่องของการบริหารคริสตจักรและพันธกิจคริสเตียนศึกษา โดยหลักสูตร BTCP Bible Training Center for Pastor ซึ่งเป็นหลักสูตรสากลที่ถูกนำไปใช้กว่า 80 ประเทศทั่วโลก เพื่อการอบรมและเตรียมความพร้อมให้กับผู้นำและศิษยาภิบาล ชุดวิชานี้จะทำให้เราได้เข้าใจถึงหลักการหน้าที่ของคริสตจักร ส่วนประกอบต่างๆของคริสตจักร และการบริหารคริสตจักร รวมไปถึงตลอดการศึกษาในคริสตจักร ในชุดวิชานี้ถูกกำหนดมาเพื่อนำหลักการต่างๆขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับลักษณะ โครงสร้าง และหน้าที่ของคริสตจักรให้แก่ศิษยาภิบาลและผู้นำ รวมทั้งสอนความรู้และทักษะต่างๆที่จำเป็นในทางปฏิบัติ เพื่อคริสตจักรท้องถิ่นจะดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ตามบทบาทหน้าที่ในด้านต่างๆของคริสตจักร อย่างเช่นพันธกิจ การบริหาร และการศึกษาในคริสตจักร เป้าหมายของชุดวิชานี้นะครับ 1 ก็คือเพื่อสอนลักษณะ โครงสร้างจุดประสงค์ ลำดับความสำคัญต่างๆของคริสตจักรในฐานะพระกายฝ่ายวิญญาณ ให้กับศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักร 2. เพื่อแนะนำศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรในเรื่องที่เกี่ยวกับหลักการต่างๆ และการปฏิบัติชีวิตแห่งพระกายในคริสตจักร 3. เพื่อฝึกอบรมศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรถึงวิธีการที่ตอบสนองต่อความต้องการต่างๆด้านงานพันธกิจของสมาชิกในคริสตจักร 4. เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรในหลักและวิธีการปฏิบัติต่างๆในการดำเนินและการบริหารงานคริสตจักรในฐานะองค์กรที่มีโครงสร้าง และ 5. เพื่อเสริมสร้างศิษยาภิบาลและผู้นำคริสตจักรให้สามารถเข้าใจและทำภารกิจด้านการศึกษาพระคัมภีร์ที่มีประสิทธิภาพในคริสตจักรให้ประสบผลสำเร็จ เพื่อที่จะเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น ดังนั้นนะครับ CCI Thailand อยากจะขอเชิญชวน พี่น้องผู้สนใจผู้นำและศิษยาภิบาลคริสตจักร ขอเชิญท่านที่จะลงสมัครเรียน e-learning เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มความรู้โดยหลักสูตรที่เป็นสากลและหลักการที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ